สวัสดีค่ะนิวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แบมค่ะ
พวกเราเป็นศิษย์เก่าคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
รหัส 62 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
สำหรับโลชั่น stick นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มาในรูปแบบแท่ง stick นะคะ ที่เป็นแท่ง stick ก็เพื่อให้ง่ายต่อการพกพาแล้วก็ใช้ง่ายไม่เลอะมือค่ะ
ทาง่ายนะคะ หมุนง่ายนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นบำรุงผิวได้อย่างดีนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ สามารถเคลือบผิวแล้วก็ซึมซับได้เป็นอย่างดีค่ะ
มาจากการที่เราเอาน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยค่ะมาเป็นส่วนผสมของตัวโลชั่นของเรา และที่เป็นชันโรงใจก็เพราะว่าเราพ้องคำมาจากจรรโลงใจค่ะ เพื่อแบบให้ผู้ใช้รู้สึกสดชื่นสบายใจที่จะใช้
พวกเราได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ที่สวนทองมนนะคะ ซึ่งที่นั่นนะคะมีการเลี้ยงพันธุ์ผึ้งเป็นผึ้งพันธุ์ชันโรงนะคะ เราจึงได้มีการนำน้ำผึ้งของชันโรงเนี่ยมาเป็นส่วนผสมของสินค้าตัวนี้ค่ะ
สำหรับตอนที่รู้ว่าได้รับรางวัลชนะเลิศก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็แบบว่าดีใจมากๆเลยผลิตภัณฑ์ของเราเริ่มจากไอเดียเล็กๆในรายวิชาแล้วตอนนี้สามารถต่อยอดขึ้นมาเป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์จริงๆได้ตามแนวคิดที่เราเคยวางไว้ได้ค่ะ สองอย่างหลักๆเลยก็คือ 1 ก็คือในเรื่องของสารสกัดที่เราใช้น้ำผึ้งชันโรงมาเป็นส่วนประกอบ และ2เนี่ยก็คือมาในรูปแบบแท่ง stick ซึ่งในประเทศไทยนะคะ จากที่ได้ research มาแล้วยังไม่มีใครนำโลชั่นมาอยู่ในรูปแบบแท่ง stick ค่ะ
ค่ะในด้านของสารสกัดนะคะ ที่ต้องเป็นน้ำผึ้งชันโรงนะคะ เพราะว่าในน้ำผึ้งชันโรงมีโพรพลิสที่เป็นสารที่ได้จากธรรมชาติค่ะ เป็นน้ำผึ้งที่มีวิตามินสูงกว่าน้ำผึ้งทั่วไปนะคะทำให้เพิ่มความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับสารสกัดของเรานะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ และในส่วนของสารที่เป็นสารสังเคราะห์เนี่ยจะใช้น้อยมากค่ะ แล้วก็จะเป็นสารสังเคราะห์ที่ปลอดภัยค่ะ เราก็จะมีการปรับสูตรปรับแพ็กเกจให้เหมือนแบบว่าทาในส่วนที่เหมาะสมได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเป็นในเรื่องของ body ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ สามารถสั่งสินค้าผ่าน QR Code Line Official นี้
Facebook Instagram TikTok Shopee Lazada ชันโรงใจทุกช่องทางได้เลยนะคะ
สำหรับผู้ที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ชันโรงใจของเราไว้ด้วยนะคะ
พวกเรารับรองนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะคะคัดสรรวัตถุดิบมาเพื่อผู้ใช้งานจริงเลยนะคะ ยังไงก็ฝากชันโรงใจของเราด้วยนะคะ